โดยภายในงานเมื่อคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เตรียมพร้อมจะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจีน่า อิชิดะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาภัทรพล ธรรมพัทโท เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ